โอเคนะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับอยู่ผมลีลาบีมนะครับและเราอยู่ในเกมดีเกมเดิมเกมที่เรารักนั่นเองนะครับนั่นคือเกม Ragnarok Rebirth นั่นเองนะครับวันนี้เรามากันเนื่องในโอกาสที่ว่าไม่ใช่ตีบอสนะครับมาเนื่องในโอกาสที่ว่ามีอัปเดตนะครับจากเกม Ragnarok นะครับมาอัปเดตให้นะครับเป็นอัปเดตใหญ่เลยทีเดียวนะครับโดยข่าวอัปเดตเนี่ยได้มาจากนี้นะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะขอเปิดขยายจอหน่อยนะครับเป็นข่าวที่ได้มาจาก Official เลยนะครับจาก Discord Official นะครับนี่ครับอันนี้คือข้อมูลจาก Discord Official ที่จะอัปเดตขึ้นในวันที่ สิบเก้า นี้นะครับถือว่าเป็นอัปเดตที่ดีเลยนะฮะมาอ่านเป็นภาษาไทยกันดีกว่าที่แปลไทยกันนะครับนะฮะก็อันดับแรกนะครับผมอัปเดตวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนะครับซึ่งวันที่ผมอัดอยู่นี่คือวันที่ สิบเจ็ด เอ้ยสิบแปดแล้วนะครับลงก็ ก็ลงวันนี้นะครับลงวันที่ สิบแปด นะครับผมนะแล้วก็จะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับนะเวลาหกโมงถึงสิบเอ็ดโมงนะครับมาเข้าสู่ดีกว่าว่าเราเพิ่มอะไรบ้างนะครับเพิ่ม gameplay เพชรตะลุมบอลนะครับเวลาก็คือ พี วี พี สัตว์เลี้ยงเพิ่มขึ้นนะครับไม่รู้ว่าจะเป็น พี วี พี ในรูปแบบไหนนะครับแต่สำหรับผมผมมองว่าข้ามไปเถอะนะฮะ <laughs> นะครับต่อมาเป็นกิจกรรมนี้นะครับนะกิจกรรมสวรรค์กาชาปอง ก็น่าจะเป็น กาชาเพิ่มเข้ามานะครับกินแทนในตอนเนี้ยเราเป็นกาชาปองที่ แลกอะไรได้นะครับตอนนี้เป็นกาชาปองที่แลก อันนี้นะครับล้อเลื่อนนะครับน่าจะเปลี่ยนไหม น่าจะเปลี่ยนป่ะ นะครับหรือไม่ก็เพิ่มเข้ามานะฮะเป็นกิจกรรมสำหรับสุลต่านหรือว่าคนที่อยากจะเสียเงินเป็นแฟชั่นนะครับในกิจกรรมนี้นะฮะต่อมานะครับนะ เป็นกิจกรรม งานโปรโมชั่นบนเทล่านะครับแพ็คเติมเงินนะไม่มาได้ไงนะครับสำหรับการอัปเดตทุกๆครั้งสิ่งที่ต้องมีก็คือแพ็คเติมเงินเป็นแน่แท้อยู่แล้วนะแพ็คบันไดก็ก็ไอ้บันไดที่มันให้ฟรีฟรีฟรีมาแล้วก็ล็อกอะครับอันนี้ไหมอันนี้นะครับอันนี้จะเป็นแพ็คบันไดไหมน่าจะเป็นอันนี้แหละนะครับที่ผมเปิดดูตรงที่จอเล็กๆนี้นะครับ นะ นี่น่าเป็นแพ็คบันไดอันนี้นะครับโอเค ต่อมานะครับอันนี้เนี่ยนี่แหละนะฮะสิ่งที่เรารอคอยและลอยคอนะครับ gameplay เกี่ยวกับบทที่หกนะครับมีอะไรบ้างนะครับที่สุโค่ยนะครับอันดับแรกนะครับก็คือขยายเลเวลให้ถึงเลเวลแปดสิบโอ้ย มาสักทีพี่น้องนะครับจากที่เขาบอกในตอนที่ งานเกมนะครับคือเดือนที่แล้วนะฮะ late มาเดือนหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเอาเวลาไปพัฒนา Guild War อยู่นะฮะ Guild War เข้ามาอันนี้ก็เลยต้องเลื่อนไปอีกนะครับอันนี้ไม่ได้จากผู้พัฒนานะจากผมเอง <laughs> นะครับนะต่อมาเพิ่มแผนที่ป่านะครับก็คือ monster ใหม่นั่นแหละเนาะ นะครับเพิ่มภารกิจหลักหอคอยงาช้างแล้วก็เพิ่มภารกิจรองอ๋อภารกิจหลักภารกิจรองก็คือ ไม่ใช่กิจกรรมที่เราต้องทำรายอาทิตย์เนาะน่าจะเป็น quest นะครับที่อยู่ ตรงซ้ายมือนะครับตรงที่อยู่ซ้ายล่างนะครับหอคอยงาช้างน่าจะเป็นตรงนี้ นะครับน่าจะเป็น quest ตรงนี้เนาะไม่อาจอาจจะไม่เกี่ยวอะไรกับกิจกรรมที่เอาเข้ามานะครับอันนี้ผมก็ไม่มองภาพไม่ออกเหมือนกันเพิ่มภารกิจรายวันเลเวลแปดสิบเพิ่ม dungeon เลเวลแปดสิบ เพิ่ม dungeon เลเวลแปดสิบในที่นี้เนี่ย คือดันที่ถัดจาก Moonlight หรือเปล่าหรือมี dungeon ใหม่เข้ามา อันนี้ต้องรอติดตามดูอีกทีหนึ่งผมไม่เข้าใจว่าจะเป็นอะไรนะครับแต่เห็นเขาบอกว่าไม่ได้อัปเกรด dungeon ที่ต่อจาก Moonlight มาทีนะแปลว่าอันนี้อาจจะเป็น dungeon ใหม่นะอันนี้อันนี้ผมซุยนะครับไม่แน่ใจ <laughs> นะครับต่อมาเพิ่มสงครามแดนลับเลเวลแปดสิบนะฮะตอนนี้อยู่ที่เลเวลเท่าไหร่กัน นะครับสงครามแดนลับนะครับนี่นะฮะ อยู่ที่เลเวลเจ็ดสิบหรือเปล่า ใช่ไหมเป็นบอสลมนะครับกับบอสไฟนะครับอาจจะเพิ่มใหม่มาต้องรอดูว่าเป็นธาตุอะไรเนาะทีนี้อาจจะเป็นธาตุแปลกๆแล้วก็ได้นะครับเพราะว่าธาตุสี่ธาตุหลักมันเอาไปแล้วนะอาจจะเป็นธาตุ holy ธาตุ undead ธาตุสะกดจิตอะไรก็ว่าไปหรือว่าแค่เป็นตัวเดิมแค่เพิ่มเลเวลอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันไปนะครับเพิ่ม mini เอ็ม วี พี เลเวลแปดสิบนะครับเพิ่มบอสเลเวลแปดสิบเข้ามาเพิ่มการเลเวลแปดสิบแน่นอนก็คือจะมีมอนเลเวลแปดสิบเข้ามาก็ต้องมีการเข้ามาอยู่แล้วนะฮะ เมื่อ patch อัปเดตนะครับเราจะมีคลิปรีวิวการ์ดเลเวลแปดสิบกันด้วยนะครับว่ามีการ์ดอะไรที่น่าสนใจไหมนะครับนะโอเคต่อมานะครับเพิ่มอุปกรณ์เลเวลแปดสิบเพิ่มอุปกรณ์เลเวลแปดสิบในที่นี้ก็เซตแปดสิบไหมไม่น่าจะใช่มันไม่น่าจะมีเซตใหม่เข้ามาแหละแต่จะเป็นเซตเดิมที่เพิ่มเอฟเฟกต์มากขึ้นกว่าเดิมหากเราใส่ในเลเวลแปดสิบนะครับจะเพิ่มเอฟเฟกต์ที่มากขึ้นกว่าเดิมนะเออนะครับนะอันนี้ก็น่าจะเป็นสิไม่น่าจะมีเซตใหม่มาผมคิดว่านะไม่น่าจะมีเซตใหม่มานะฮะ ต่อมานะครับจะเป็นเพิ่มระบบ match จับทีมข้ามเซิร์ฟนะครับ เค วี เอ็ม ข้ามเซิร์ฟนั่นเองนะฮะจากที่เราหากันเจอเดิมๆอาจจะมีอะไรที่หลากหลายขึ้นมามองมันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเพิ่มระบบ พาหนะหลายคนพาหนะต่อสู้ อะไรวะระบบอะไรอ่ะสัตว์ขี่หลายคนหรอขี่ได้ไม่ใช่คนเดียวแล้วจะมีกาชาปองที่มากินเงินเพิ่มว่างั้น นะหรือว่าไนท์อาจจะขี่ตัวอื่นนอกจากเปโกะได้ พาหนะต่อสู้อันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ gameplay สนามฝึกอาณาจักร gameplay สนามฝึกอาณาจักรอันนี้อาจจะเป็นโหมดใหม่หรือเปล่านะครับเพิ่มระบบเพชรเปลี่ยน skin นะฮะเพชรมี skin แล้วนะครับนะไม่รู้ว่าจะมาในรูปแบบขายในแบบไหนนะครับนะก็รอรุ้นกันนะฮะต่อมาเพิ่มระบบทั่วไปเพชรพร้อมปรับปรุงการแสดงผลของไอคอนและชื่อ skill ของเพชรก็เพิ่มเข้ามาในระบบสัตว์เลี้ยงนะครับนะแล้วก็เพิ่มไอคอนนู่นนี่นั่นเพิ่มปุ่มกดสะกดรอยตามแต่จะสามารถสะกดรอยตามภารกิจบนสุด คือยังไงอันนี้ ก็คือน่าจะเป็นอะไรที่ทำให้เราใช้งานง่ายขึ้น นะครับปรับปรุงปุ่มสวิตช์ เปิดปิด anti อะไรซิ่งและโหมด เอช ดี อาร์ ภายในตั้งค่าอ่าเป็นการปรับเกี่ยวกับภาพนะครับน่าจะให้ดีขึ้นหรืออะไรก็ต้องรอดูนะครับปรับปรุงหน้าเพชรเปลี่ยนการออกแบบหน้าจอทำให้ข้อมูลชัดเจนขึ้นดำเนินการได้ง่ายขึ้นนะฮะโอเคนะครับ อาจจะมีอะไรที่เข้ามาทำให้ง่ายขึ้นเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะสังเกตว่าจะมีระบบเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเพิ่มขึ้นมามากขึ้นกว่าเดิมนะแล้วก็แก้ไขต่างๆเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงมากขึ้นนะครับผมไม่สามารถเดาได้เลยว่าเข้าอะไรเกี่ยวกับเพชรมานะฮะถ้าเป็นแบบว่าเกี่ยวกับแปดสิบยังพอ ยังพอถูไถอยู่แต่ถ้าเป็นเกี่ยวกับเพชรนี้ไม่รู้แล้วนะครับเพราะว่าเพชรนี้ถือว่าเป็นระบบที่ใหม่มากๆนะครับสำหรับเกม Ragnarok Rebirth นะอิงอะไรไม่ได้เลยนะครับเราก็ต้องขวนขวายแล้วก็หาเองตอนที่มันอัปเดตเข้ามากันอีกรอบนะฮะปรับปรุงฉายาหน้า skill ปรับปรุงฉายาฉายาสามารถเลือกสวมใส่ได้นะครับ โอเคมีฉายาแล้วนะครับผมก็มีฉายามานานแล้วใช่ไหมแต่ผมไม่ค่อยโฟกัสเรื่องฉายาเลยนะครับมองข้ามไป ปรับปรุงหน้า จี วี จี Guild War สามารถดูรางวัลกิจกรรมได้ นะครับปรับปรุงหน้า จี วี จี Guild War สามารถดูรางวัลกิจกรรมนะครับโอเคบอสเสร็จพอดีเราสามารถดูอะไรได้นะครับกดที่กิลนะครับแล้วก็กิจกรรมนะครับ Guild War นี่นะครับนี่ปกติเราจะไม่เห็นนะว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับเนี่ยเราไม่เห็นเนาะว่าเราได้อะไรถ้าเกิดว่าเราได้บ้านหรือได้อะไรนะครับอาจจะมีให้เห็นว่าเราได้อะไรมานะครับได้อุปกรณ์อะไรมานะครับไม่ใช่ว่าเราได้ได้อย่างเดียวถึงจะรู้ว่าเราได้อะไร นะอันนี้อาจจะเข้ามาเพิ่มขึ้นมานะครับอาจจะเป็นเพิ่มให้เราใช้ชีวิตง่ายขึ้น นะครับ ปรับปรุงหน้านี้นะครับอันนี้ปรับปรุงหน้า gameplay นะครับ matching รางวัล Beast Smart นะครับทำให้แก้ไขทีมและเปลี่ยนทีมได้ง่ายยิ่งขึ้นปรับปรุงการได้รับ อี เอ็กซ์ พี อ๋อโอเคอันนี้ต่อกันละไม่เป็นไรเอาตรงนี้ก่อนนะครับปรับปรุงหน้า gameplay matching รางวัล Beast Master นะครับทำให้แก้ไขทีมและเปลี่ยนทีมได้ง่ายขึ้นนะครับก็คือ ต่อสู้สัตว์เลี้ยงนะครับนี่ต่อสู้สัตว์เลี้ยงนะครับจากเดิมทีเนี่ย มันจะหน้าตาประมาณนี้นะครับปรับเปลี่ยน monster ปรับเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงเราเนี่ยปรับเปลี่ยนทีมเนี่ยยากมากนะครับนะอันนี้นะครับ เนี่ยเวลาเราปรับเนี่ย ปรับยากอยู่เหมือนกันนะอย่างเช่นเราจะแก้ไขทีมโจมตีแก้ไขทีมป้องกันอ่ะเราไม่สามารถเซตได้คู่กันได้นะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องแก้ไขด้วยไหมอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าปรับมาให้ดีกว่าเดิมยังไงนะฮะ ต่อมานะครับ ปรับปรุงการได้รับ อี เอ็กซ์ พี ในภารกิจบอร์ดภารกิจนะครับเมื่อตัวละครเลเวลต่ำกว่าเลเวลโลกจะได้ อี เอ็กซ์ พี ที่เพิ่มขึ้นนะครับแปลว่าถ้าคนที่เล่นใหม่มาแล้วกด quest บอร์ดเลเวลจะไวขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับเพียงเท่านี้นะสำหรับคนที่เลเวลตามโลกอยู่แล้วจะไม่มีผลอะไรนะอันนี้ ต่อมานะครับปรับปรุงการได้รับ อี เอ็กซ์ พี นะครับภารกิจบอร์ดโอเคอันนี้อันอันเดิมเริ่มเบลอละปรับปรุง gameplay จี วี จี นะครับลดปริมาณ เอช พี ของคริสตัลนะฮะก็คืออันเนี้ยโอ้โหผมบอกเลยนะว่า Guild War เนี่ยต่อให้เม้มตีแบบต้องเม้มตีสุดๆอ่ะถึงเราจะเฉลี่ยเนี่ยหินจะแตกได้ประมาณสองรอบนะครับอันนี้คือเม้มตีสุดๆแล้วมาถึงต้นเวลาปุ๊บเข้ามาตีปบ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 แตกพอแตกปุ๊บพุ่งเข้าไปตีต่อไม่ต้องจัดขบวนคืออย่างเงี้ยมันได้มากที่สุดสองรอบนะครับสามเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์นิดหน่อยนะฮะซึ่งโอ้โห คนที่ได้บ้านที่สองไปเนี่ยครั้งที่สองไปเนี่ยคือแทบจะอร่อยเลยอะหรือเผลอๆเนี่ยบ้านแรกก็การันตีแล้วว่าคุณจะได้บ้านแล้วนะถ้าแบบว่าไม่มีคนมากพอมาตีลุมมันอ่ะเอออันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับนะไหนๆก็ปรับเลือดของ จี วี จี แล้วเนาะ ก็ปรับให้มันเห็นคนให้เยอะด้วยแล้วกันนะครับหวังว่าเขาจะแซมเข้ามาแต่เขาไม่บอกเราเนาะอะไรอย่างนี้ในนี้คือคิดในแง่ดีไว้ก่อนนะครับผมปรับปรุงการหลอมเหลวขณะนี้สามารถตรวจดูสูตรหลอมเหลวของเลเวลทั้งหมดได้นะครับ การหลอมเหลวคืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ setting smelt smelt การหลอมเหลวคืออะไร อันนี้ผมไม่รู้ นะครับ ไม่แน่ใจ ปรับปรุงกิจกรรมหน้าหลักและทางเข้า gameplay ทำให้หน้าจอเป็นระเบียบยิ่งขึ้นนะครับเปลี่ยน interface นะครับเปลี่ยน interface ให้หน้าตาดูดีขึ้นนะฮะถ้าจำไม่ผิดใน Facebook ก็จะมีบอกแล้วว่าหน้าตาของ interface ใหม่จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน นะฮะ แก้ไขปัญหาการซื้อการ์ดภายในร้านซื้อขายโดยไม่มี cooldown หลังจากซื้อการ์ดนะครับภายในเจ็ดวันจะไม่สามารถวางขายได้อีกครั้งหนึ่ง โอ้ยโอ้ยภาษาไทย ภาษาไทยบีมมันแปลกไปแล้วว่ะ โอเคนั้นไปต่อนะครับแก้ไขปัญหา item เปลี่ยนชื่อกิลผิดปกตินะครับ ต่อมาอัปเกรดโบนัส skill ชุดเซต ระดับ Legend พี วี พี Level เจ็ดสิบนะครับอัปเกรดโบนัสชุดเซตก็น่าจะเป็นหลังจากที่ได้บ้านมาก็จะมีโบนัสนี้อยู่นะครับเอาง่ายๆนะครับจะมีอัปเดตอะไรบ้างนะครับในวันที่สิบเก้านะครับหรือก็คือวันพรุ่งนี้นะฮะเอาง่ายๆคือปลด cap level เจ็ดสิบนะครับเมื่อเราปลด cap level เจ็ดสิบจะมี monster ใหม่ตามมานะครับพอ monster ใหม่ตามมาเสร็จปุ๊บเราก็จะมีการ์ดใหม่ตามมาอีกรอบหนึ่งนะครับเราก็ต้องมาดูเรื่องการ์ดอีกรอบหนึ่งว่าเราควรจะเปลี่ยนการ์ดอะไรหรือเปล่านะครับในเลเวลแปดสิบนี้นะครับแล้วก็จะมี quest เพิ่มเข้ามานะครับทั้ง quest หลัก quest รองนะครับในปัจจุบันตอนนี้เราจะไม่สามารถทำ quest เพิ่มขึ้นมาได้นะฮะเราก็จะมี quest เข้ามาได้นะครับผมนะเพิ่ม dungeon level แปดสิบนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าต่อจาก Moonlight หรือเปล่าหรือว่าเป็น dungeon ใหม่ไปเลยนะฮะแล้วก็เพิ่มสงครามแดนลับนะครับจากปกติจะเป็น monster นี้นะครับนะล่าสุดจะเป็น เอ่อธาตุเอ่อภูตลมกับภูตไฟนะครับจะเพิ่มขึ้นมาจะเป็นภูตของธาตุอะไรก็ต้องรอติดตามกันดูไปนะครับหรือว่าจะเป็นภูตลมภูตไฟเหมือนเดิมนี่แหละแค่เพิ่มเลเวลแล้วก็เพิ่มอัตรา rate drop อันนี้ก็ต้องตามไปดูไปนะครับเพิ่ม เอ็ม วี พี mini นะก็ปกติอยู่แล้ว cap level แปดสิบก็จะมีพวกนี้ตามมานะฮะก็อุปกรณ์เลเวลแปดสิบก็จะเป็นเซตเดิมแต่เพิ่มเอฟเฟกต์ที่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับในการเพิ่มเลเวลแปดสิบแล้วก็อัปเกรดระบบต่างๆนะครับระบบกิลปรับให้ดีขึ้นเลือดน้อยลงนะฮะแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับให้มันสะดวกขึ้นใช้งานได้ดีขึ้นแล้วก็อัปเดตหน้าจอนะครับอัปเกรด integrate integrate โอ้ย integrate อะไรวะเป็นเลขแล้วนะอัปเกรด interface หน้าจอให้ดูสวยงามมากขึ้นนะครับก็ประมาณนี้สำหรับอัปเดตนะฮะโอเคนะครับปรับกลับมาจอเดิมวิธีการดูเพจ Facebook ของผมนะก็คือเปิดไปที่เพจ เอ เค พี เอ็กซ์ นะครับ <laughs> แล้วก็กดไปที่ Ragnarok Rebirth อีกเดิม นะ search เพจคุณ เอ เค พี เอ็กซ์ แม่ง search ง่ายกว่า Ragnarok Rebirth อีกโอเคนะครับมาดู interface กันดีกว่าว่า ภาพที่ปรับใหม่เนี่ยหน้าตาเป็นยังไง นะครับมาอันนี้นะครับเราที่เราเห็นในตอนนี้คือ interface ที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับอันซ้าย เอ้ย new left new right คืออะไร อันนี้คือภาพจอตั้งนะครับจากตอนแรกอยู่นี้หรอเปลี่ยนเป็นซ้ายขวาได้หรอหรือยังไงวะ เอ้ยผมไม่เข้าใจกับ interface ตรงนี้นะ <laughs> คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรครับอันนี้เกมจับผิดภาพหรือเปล่าหรืออะไรวะ หรืออะไรวะอันนี้ <laughs> เฮียผมกำลังเล่นเกมจับผิดภาพหรือเปล่ามีอะไรที่เพิ่มแตกต่างกันไปนะครับสำหรับจอแนวตั้งนะผมเล่นจอแนวนอนผมเลยไม่เห็นถึงความแตกต่างเท่าไหร่นะครับอาจจะเปลี่ยนตรงนี้ได้เนาะเปลี่ยน quest เป็นซ้ายขวาขวาซ้ายได้ นะฮะต่อมานะครับต่อมาคืออะไรนะครับจากเหมือนเดิมนะครับหน้าตา interface ในการเวลาจะดูว่าเราทำอะไรหมดหรือยังนะครับก็หน้าตาจะมาอยู่ฝั่งนี้นะฮะซึ่งถามว่า ดูยากกว่าเดิมไหมผมพูดแต่จริงๆเลยนะผมรู้สึกว่าแบบนี้ดูง่ายกว่านะแบบเก่าอ่ะดูง่ายกว่าแบบใหม่อ่ะ นะอ่ะดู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 คือแบบเก่าเราแบบแค่เลื่อนลงมาดูซ้ายขวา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 อันนี้แม่งกระจุกอยู่ตรงเนี้ยนะครับ ไม่รู้นะไม่รู้ว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมไหมหรือว่าเฉยๆผมมองว่าการปรับอันนี้ไม่เห็นผลอะไรเท่าไหร่นะผมรู้สึกว่าไม่เห็นผลอะไรเท่าไหร่นะ ไม่ไม่รู้สึกถึงความต่างนะครับว่ามันดีขึ้นหรือเปล่านะอันนี้จากที่ดูนะ เฉยๆในแคปการปรับของ interface ในอันนี้นะครับต่อมาจะเป็นแถบ skill นะครับแบบเก่านะถ้าเล่นในคอมเนี่ยมันเล่นในปกติเนี่ยมันจะเป็น skill เรียงอยู่ตรงนี้นะครับใช่ไหมเกี่ยวกับ skill ไหมแต่ถ้าเป็นแบบใหม่นะครับจะเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้นะจากเดิมมีหนึ่ง สอง สาม สี่ skill ใช่ไหมจากเดิมทีเรามีสี่ skill ป่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าผมเรียงเป็นอีกแบบหนึ่งอะ ถ้าเป็นจอแบบใหม่ก็จะเป็นในโทรศัพท์ก็จะมากขึ้นกว่าเดิมนะครับหนึ่ง สอง สามเอ้ยสี่เหมือนเดิม มันดีขึ้นไหมเนี่ย อ๋อเปลี่ยนจาก quest นะครับจากขวามือไปซ้ายมือด้วย อาจจะไม่ซ้อนกัน แล้วก็ของ กดใช้หรออยู่ตรงนี้เพิ่มขึ้นนะครับอาจจะดีขึ้นนะอาจจะดีขึ้นแล้วก็มีปุ่ม rotate ตรงนี้ <laughs> ก็ต้องลองใช้ดูนะครับก็ต้องลองใช้ดูว่าสภาพมันเป็นยังไงนะยิ่งกว่าเกมจับผิดภาพซะอีกดูไม่ออกเลยว่าแม่งมีอะไรเปลี่ยนไปนะ <laughs> นะครับต่อมาในภาพสุดท้ายหน้าต่าง interface ใหม่นะครับอันนี้คือ new นะไม่มีให้เทียบระหว่างเก่ากับใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ อันเก่าว่าเราสภาพเป็นยังไงนะครับ นะครับอันเก่าคืออันนี้ นะลองดูว่ามันต่างจากเดิมยังไงนะครับเข้าใจง่ายขึ้นหรือเปล่า อันนี้นะครับก็ต้องดูกัน นะ เนี่ย ระหว่างอันเก่ากับอันใหม่เนี่ยผมดูแล้วก็ ก็ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ไหม นะครับเอาง่ายๆคือในคะแนนการให้คะแนนเกี่ยวกับ interface ที่ปรับใหม่ทั้งหมดผมให้เฉยๆแล้วกันตอนนี้นะไม่เห็นถึงวูว้ากระตู้หูอะไรขนาดนั้นนะครับก็เฉยๆนะก็จบกันไปแล้วกับการรีวิว patch ที่จะมาในวันพรุ่งนี้นะครับดีใจกันไหมล่ะ <laughs> นะครับในที่สุดเราก็ปลดเลเวลแปดสิบกันซักทีหนึ่งนะครับลืมไปเลยว่าต้องดองอะไรนะ patch มาแบบรวดเร็วนะครับทันใจสุดๆนะครับผมนะในเมื่อ patch ใหม่มาของใหม่มาผมก็จะมารีวิวของใหม่กันอีกรอบหนึ่งนะครับผมกดติดตามกันไว้ได้นะครับติดตามมันได้นะครับว่าไลฟ์น่าจะเป็นไลฟ์อะไรจะคลิปอะไรนะครับติดตามกันได้ นะครับถ้าเกิดว่าคำพูดคำจาอะไรอาจจะดูมั่วซั่วตัวเหล่งนะครับก็ต้องขออภัยมันที่ดีด้วยนะครับผมเข้ามาคอมเมนต์กันได้แก้ไขกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายขอบคุณครับ